DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันเฮอร์คิวลิสบุรุษพลังเทพเมพคิงคิงถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เรื่องราวได้เล่าขานกันว่ามีเด็กชายคนหนึ่งที่เพิ่งเกิดมาเมื่อตะกี้เนี้ยบิดาของเขาก็คือซุส ราชาแห่งทวยเทพ และมารดาของเขาอาร์คมินีหญิงสาวชาวมนุษย์ และผลิตผลแห่งรักนั้นก็คือเด็กชายครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพ แต่มเหสีซุส เฮรามองลูกชู้เป็นการหยาบหยามเป็นเครื่องตอกย้ำในการนอกใจของสามีอาร์คมินีได้ตั้งชื่อบุตรชายว่าเฮอร์คิวลิสเพื่อเป็นการให้เกียรติแต่เฮราแต่ก็มิอาจสมานใจเทพีได้นางนั้นก็ต้องการให้เฮอร์คิวลิสตายเจ๊แกได้ส่งงูเขียวหางไหม้2ตัวมาจัดการเด็กน้อยเฮอร์คิวลิสแต่พวกมันก็โดนพี่แกฆ่าตายไปหมดเลยและเมื่อก้าวสู่วัยหนุ่มเทพได้บัญชาให้เฮอร์คิวลิสนั้นออกไปทำ12ภารกิจเสี่ยงตายและหากว่าเขาเอาชีวิตรอดกลับมาได้เฮราก็ยินดีที่จะให้เขาอยู่อย่างสงบเฮอร์คิวลิสก็ได้สู้กับไฮด้าหลายหัวอย่างสุดมันประจันหน้ากับหมูป่าเอเรเมนเทียและอัดมันซะอยู่มาแต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาก็คือการล่าราชสีห์เนเมียซึ่งมันก็ไม่ใช่สิงโตธรรมดาหนังของมันแข็งแกร่งทรหดทนต่อศาสตราวุธทุกชนิดบนโลกและมันก็กระโดดมาขย้ำพระเอกเลยเว้ยแต่แม้แต่อสูรโลกันก็ไม่อาจต้านทานบุตรแห่งซุสได้และนั่นก็คือเรื่องเล่าของพี่หน้าจืดไอโอลอสที่เขาได้เล่าให้พวกโจรสลัดฟังเพราะว่าพี่แกน่ะโดนจับอยู่นะครับพี่แกก็ได้บอกด้วยว่าพวกเจ้าระวังตัวให้ดีไว้นะเพราะว่าตอนนี้เฮอร์คิวลิสกำลังมาฆ่าพวกเจ้าแล้วว่าแล้วพระเอกของเราก็จะเอออกมาเลยเว้ยพี่หน้าเข้มคนนี้แหละครับก็คือเฮอร์คิวลิสพระเอกของเราไงล่ะว่าแล้วพวกมันก็พุ่งมาฆ่าพระเอกเลยแต่ทีมงานของพระเอกก็โผล่มาเขาคนนี้ก็คือสุดยอดนักขว้างมีดโคตรเฟี้ยวออโทลิคัสและอตาลันตาสาวธนูสุดเจ๋งเอฟิราอัสนักหอกและเทพยากรไฮเดียสมนุษย์สัตว์ป่าโคตรโหดกระโดดฟันและพวกพระเอกก็อัดมันไม่ยั้งเลยแต่ในตอนนี้ไอโอลอสหลานของพระเอกกำลังจะโดนหินที่วานแล้วล่ะแต่พระเอกของเราก็มาช่วยพี่แกไว้ได้และเฮอร์คิวลิสก็สามารถจัดการพวกสลัดจนตายห่ากันหมดเลยครับและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้พวกเขาก็ได้มานับพวกโจรสลัดว่าตายห่ากันไปกี่คนเพื่อที่จะไปแลกค่าหัวกับทองคำไอโอลอสมันก็โม้ใหญ่เลยล่ะครับว่าเขานั้นได้เล่าเรื่องของเฮอร์คิวลิสจนพวกมันกลัวขี้แตกขี้แตนเลยแหละออโทลีคัสก็ได้บอกพี่แกไปอีกด้วยว่าถ้าจะเล่าเรื่องของเฮอร์คิวลิสต้องเล่าให้มันยิ่งใหญ่เพราะว่าถ้าพวกมันเชื่อว่าเฮอร์คิวลิสเป็นลูกของซุสมากเท่าไร พวกมันก็จะยิ่งกลัวมากเท่านั้นครับและหลังจากรับงานจ้างเสร็จสิ้นพวกพี่แกก็ได้มาเมาเหล้าเคล้านารีกันอย่างสนุกสนานซึ่งจากงานฆ่าพวกสลัดนั้นพวกเขาก็ได้ทองมาเยอะแยะเลยออเทลีคัสก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าเขานั้นอยากอยู่แบบราชาแต่เฮอร์คิวลิสนั้นต้องการอยู่อย่างสงบและอนาคตพระเอกจะไปอยู่ที่ชายฝั่งของทะเลดำเพื่อที่จะทำจิตใจของตัวเองให้สงบลงและพระเอกก็จะพาไทเดียสไปด้วยเจ้าไอโอลอสก็ได้พาพระเอกมาเจอกับสาวๆเมื่อพวกเธอได้เห็นกล้ามของพระเอกก็อุทานทันทีเลยว่าโอ้โหกูอยากได้ผัวละค่ะแต่แล้วก็ได้มีทหารมาที่นี่และอีเจคนหนึ่งก็ได้มาเจอกับพระเอกเธอก็คือเออร์จิเนียลูกของราชาเคอร์ติสเจ๊แกก็ได้มาบอกว่าพ่อของเขานั้นทำสงครามกับรีซัสมันเป็นสงครามกลางเมืองและก็มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากเธอนั้นก็อยากให้ทีมงานของพระเอกไปช่วยสู้ครับแต่โอโทลิคัสก็ได้บอกว่างานของเรานั้นล้นไปถึงวันชิงเปรตปีหน้าเลยนะเธอต้องต่อคิวนะจ๊ะเธอจ๋าแต่เอจิเนียก็ได้บอกไปว่าพ่อของเธอนั้นมั่งคั่งมากและจะตอบแทนงานนี้ด้วยทองคำหนักเท่ากับตัวพระเอกเลยและพระเอกของเราก็ยอมตกลงเลยละเว้ยเฮ้ยเฮอร์คิวลิสและทีมงานได้เดินทางมาที่กรีกตะวันออกจนมาถึงเมืองเทรสที่มันใหญ่โตมากไอโอลอสก็ได้ทักพระเอกครับว่าที่นี่มันมีรูปปั้นเฮราอันเบอร์รัมเลยนะเออร์จิเนียก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าเรานั้นสร้างวิหารนี้มานานและเป็นที่รู้กันว่าเฮรากับเฮอร์คิวลิสไม่ค่อยถูกกันแต่งานนี้มันอาจจะทำให้เธอนั้นชอบเฮอร์คิวลิสก็ได้นะและลูกของเออร์จิเนียก็ได้มาหาพระเอกน้องแกนั้นมีชื่อว่าเอเรียสแถมน้องแกก็ชอบพระเอกมากๆอีกด้วยไอ้แม่ทัพหน้าหนวดก็ได้มาเรียกพระเอกเพื่อที่จะไปเจอกับราชาเคอร์ติสเขาก็ได้ถามกับเฮอร์คิวลิสครับว่าเจ้าเคยเข้าพบราชาหรือไม่พระเอกก็ได้นึกถึงอดีตครับเมื่อ3 ปีก่อนหน้านั้นที่ราชวังกษัตริย์ยูลิเซียสแห่งกรุงเอเธนเฮอร์คิวลิสและทีมงานได้เดินทางกลับมาหลังจากที่พวกเขาทำภารกิจเสร็จสิ้นพระเอกก็ได้มาพบลูกเมียที่เขารักและเฮอร์คิวลิสก็ได้เอาหัวของไฮด้ามาให้กษัตริย์ตามที่ตกลงกันเอาไว้ทุกๆคนก็ต้อนรับและชื่นชมพระเอกที่สามารถรอดมาจากภารกิจสุดโหดได้กษัตริย์ยูลิเซียสก็เลยบอกครับว่าพระเอกนั้นโดนสรรเสริญแบบนี้พวกเขาอาจคิดว่าพี่แกเป็นเทพเจ้าก็ได้และในความคิดนั้นพระเอกของเราก็เห็นเลือดด้วยล่ะครับและแล้วทีมงานของพระเอกก็ได้มาเจอกับราชาเคอร์ติสราชาก็ได้กล่าวต้อนรับพวกพี่แกราชาก็งงนิดๆครับเพราะว่าในตำนานที่เล่ากันมาเฮอร์คิวลิสนั้นตัวคนเดียวนี่นะแต่ทำไมตอนนี้มันมีหลายคนล่ะพระเอกก็เลยแนะนำลูกทีมของเขาให้กับราชารู้จักโดยมีออโทลิคัสแห่งสปาร์ตาไทเดียสแห่งทีฟอตาลันตาแห่งซีเทียไอโอลอสแห่งเอเธนและเอฟิราอัสแห่งอากอสซึ่งราชานั้นก็รู้จักเอฟิราอัสเป็นอย่างดีเพราะว่าพี่แกนั้นเป็นโหราจารย์ที่โด่งดังว่ากันว่าเขานั้นมองเห็นความตายของตนเองเขาจึงรบในสงครามโดยที่ไม่หวั่นเกรงว่าจะต้องตายครับแต่เอฟิราอัสก็ได้บอกเขาไปว่าเขานั้นเห็นเฉพาะสิ่งที่พระเจ้าให้เห็นเท่านั้นและพวกเขาก็ได้มานั่งรับประแดกแตกเลือดกันราชาเกอร์ติสก็ได้บอกว่าตอนนี้เทรสนั้นโดนแบ่งแยกแผ่นดินกำลังพลของเราก็ล่อยหลอเหลือเพียงแค่ชาวนาและคนทั่วไป ที่จะมาเป็นกำลังรบและเคอร์ติสต้องการต่อต้านรีซัสซึ่งว่ากันว่าเขานั้นเป็นพ่อมดและมีเวทมนต์สะกดวิญญาณให้ทำตามคำสั่งของเขาและพี่แกก็เป็นอสูรครึ่งม้าครึ่งมนุษย์หรือเซนทอร์และราชาก็ได้พาพระเอกมาดูสลัมของเมืองนี้ที่ผู้คนต่างมาขออยู่อาศัยเพราะว่ารีซัสได้ทำลายหมู่บ้านของพวกเขาทิ้งเคอร์ติสและเออร์จิเนียเลยอยากให้พระเอกมาเป็นผู้นำของกองทัพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนของเขาครับพระเอกก็ได้มาบอกกับทีมงานของเขาว่าเรานั้นจะช่วยพวกเขาสู้สงครามนี้และพวกพี่แกนั้นก็ต้องสอนพวกชาวนาให้เป็นนักรบด้วยว่าแล้วพวกพี่แกก็ได้รวบรวมชาวนาทุกคนและพระเอกก็ได้เริ่มสอนวิชาการเอาตัวรอดให้กับพวกเขาโดยจะใช้โล่กำแพงป้องกันข้าศึกว่าแล้วไทเดียสก็ได้พุ่งใส่พวกเขาเลยไว้โอ้โหเละตุ้มแปะเฮอร์คิวลิสก็ได้สอนบทเรียนแรกให้กับทุกๆคนว่าถ้าโล่กำแพงนั้นแข็งแกร่งกองทัพของเราก็จะแข็งแกร่งไปด้วยหลังจากการฝึกเคอร์ติสได้เรียกพระเอกไปเข้าพบและได้บอกว่าตอนนี้รีซัสเริ่มเคลื่อนไหวแล้วแถมพวกมันก็มีกองทัพปีศาจมาด้วยมันนั้นกำลังจะไปจู่โจมเผ่าเบสซี่เคอร์ติสก็อยากที่จะไปช่วยพวกเขาแต่พระเอกก็ได้บอกไปว่าคนของเรานั้นต้องฝึกอีกหลายเดือนถึงจะเอาชนะมันได้แต่เคอร์ติสก็ยังยืนยันว่าเขาจะไปสู้กับพวกรีซัสและเขาได้สั่งรวบรวมกองทัพในวันพรุ่งนี้เลยล่ะครับในคืนนั้นทุกๆคนก็ได้มาเตรียมตัวรบกันแอเรียสก็ได้เดินดุ่มๆเข้าไปที่รถลากคันหนึ่งและก็มีคนจะมาจับพี่แกแล้วไว้แอเรียสก็วิ่งหนีทันทีและไทเดียสนั้นก็จ้องมาที่น้องแกเลยล่ะครับและพระเอกของเราก็ได้เล่าว่าไทเดียสนั้นเป็นสหายสำคัญของเขาและตอนที่พระเอกเจอเขานั้นพี่แกนั้นเป็นสัตว์ป่ามากกว่ามนุษย์เขานั้นไม่เคยพูดแต่เขาจะเก็บไปฝันแทนและพระเอกก็ได้พาแอเรียสกลับมาส่งให้กับเออร์จิเนียน้องแกก็ได้บอกกับพระเอกว่าเมื่อเขาโตขึ้นแอเรียสก็อยากจะเป็นวีรบุรุษเหมือนกับพระเอกให้ได้และเฮอร์คิวลิสก็ได้ให้เขี้ยวของสิงโตเนเมียกับเอเรียสด้วยล่ะครับในวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้มาเตรียมกองทัพกันพี่ไอโอลอสนั้นก็อยากที่จะไปรบกับพระเอกด้วยแต่เฮอร์คิวลิสก็ได้ให้พี่แกไปอยู่ใกล้กษัตริย์เพราะว่าเขานั้นเก่งพูดมากกว่ารบไรงี้เฮอร์คิวลิสก็ได้มาปลุกใจทุกๆคนและกองทัพเทสก็ได้ออกเดินทางเลยไว้ข้ามภูเขาหลายลูกมากจนพวกเขาเดินทางมาถึงดินแดนเบสซี่แต่พวกเขานั้นก็มาถึงช้าไปพวกรีซัสก็ได้ฆ่าทุกคนในหมู่บ้านจนตายห่าหมดแล้วกองทัพของเคอร์ติสก็ได้เดินย่ำเท้าเข้าไปในหมู่บ้านนั้นที่นี่มันก็มีซากศพมากมายเต็มไปหมดเลยพวกพี่แกก็ได้เดินสำรวจในหมู่บ้านครับและก็ได้เจอมนุษย์ตัวเขียวๆอยู่ที่นี่และพวกมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วเว้ยแถมพวกมันก็มีกันเป็นร้อยๆคนเลยพระเอกก็เลยสั่งตั้งโล่กำแพงคุ้มกันราชาเคอร์ติสทันทีเฮอร์คิวลิสก็งงละครับเพราะว่าพวกเรานั้นมาเพื่อที่จะช่วยแต่ทำไมพวกเขาจู่โจมเราวะเนี่ยไอแม่ทัพก็ได้บอกว่ามันเป็นเพราะรีซัสแน่เพราะมันสามารถใช้เวทมนต์ให้มิตรทำร้ายมิตรกันเองได้และในตอนนี้พวกพระเอกก็โดนล้อมไว้ทุกทางแล้วล่ะครับและเฮอร์คิวลิสก็ได้ถามเอฟิราอัสว่าศึกนี้เราจะตายไหมล่ะพี่บ่าวแล้วพี่แกก็ได้ตอบว่าเขานั้นยังไม่ถึงที่ตายแต่คนอื่นกูบอกฮู้นะฮะโอ้โหสบายใจมากขึ้นเลยละมึงพระเอกไม่ได้กล่าวว่าแล้วไอ้ยักษ์ตัวเขียวก็ได้โผล่มา มันนั้นก็ได้ท้าประลองกับพระเอกเฮอร์คิวลิสก็ได้หักหัวธนูของเจ๊ขาโหดมาละครับและเขาก็ได้เตรียมพร้อมสู้กับมันไอ้ยักษ์เขียวมันก็พุ่งมาอย่างเร็วและพระเอกของเราก็อัดมันด้วยหัวธนูนั้นจนมันตายห่าไปเลยละเว้ยใส่มันตายง่ายจังเลยวะว่าแล้วพวกมันก็พุ่งมาอย่างเร็วเลยทีมงานของพระเอกก็สู้กับพวกมันไม่ยั้งฝั่งของทหารก็ป้องกันราชาเต็มที่สู้กันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าแต่แล้วกำแพงของพวกทหารก็ได้พังลงทำให้พวกตัวเขียวบุกไปหาราชาได้ไอโอลอสก็ได้เรียกเฮอร์คิวลิสมาช่วยเขาหน่อยแล้วพระเอกก็ได้ขี่รถมาซิ่งไปเลยเว้ยพระเอกก็ได้อัดพวกมันสุดติงกระดิ่งแลนกระหน่ำไม่หยุดจนไอพวกตัวเขียวตายหากันไปเยอะแยะและพวกมันก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปเลยเว้ยเฮ้ยและศึกครั้งนี้เคอร์ติสเป็นฝ่ายชนะล่ะครับพระเอกก็ได้มาเจอกับเคอร์ติสเขานั้นก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่นี่ถึงโจมตีพวกเขาและพระเอกก็ได้บอกกับพี่แกไปด้วยว่าทหารของเรานั้นยังไม่พร้อมรบจนทำให้เสียกำลังพลไปมากและพระเอกของเราก็ได้ขอเวลาสร้างทหารให้กับกองทัพครับในคืนนั้นเออร์จิเนียก็ได้มาทำแผลให้กับพระเอกโดยเธอกับพระเอกนั้นก็ส่งสายตากุลิปป๊อกป๊อกกุลิปป๊อกป๊อกให้กันด้วยแหละและเมื่อเฮอร์คิวลิสได้หลับลงเขานั้นก็ฝันเห็นถึงเมียและลูกๆของเขาที่เต็มไปด้วยเลือดและพี่แกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยและเฮอร์คิวลิสก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเขาก็ได้ตามเสียงนั้นไปและพี่แกก็ได้มาเจอกับศพของลูกอีกครั้งแถมก็ได้เห็นหมาสามหัวอีกด้วยแต่มันก็เป็นเพียงแค่ภาพที่ตามหลอกหลอนเขาและไทเดียสก็ได้มาดึงสติของพระเอกไว้ครับที่กองทัพทหารเออร์จิเนียก็ได้มาหาทีมงานของเฮอร์คิวลิสเธอนั้นก็อยากรู้เรื่องที่ว่าพระเอกเป็นคนฆ่าลูกเมียของตัวเองทำให้เออเทลิคัสได้บอกกับเออร์จิเนียว่าไม่มีใครรู้ความจริงที่แน่ชัดหรอกเพราะว่าเฮอร์คิวลิสนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้วพี่แกก็ได้เล่าเรื่องเฮอร์คิวลิสให้ฟังเตรียมตัวฟังแรปออโทลิคัสนั้นได้เคียงข้างเฮอร์คิวลิสมาตั้งแต่เด็กและตอนที่กษัตริย์ได้สั่งให้พระเอกออกไปทำภารกิจออโทลิคัสนี่แหละเป็นคนที่เคียงข้างเฮอร์คิวลิสไปเขาได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเอกแต่ละภารกิจก็ผ่านไปทีมงานของพระเอกก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเฮอร์คิวลิสได้ช่วยแต่ละคนเอาไว้และเมื่อพูดกันปากต่อปากตำนานก็เริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นและเฮอร์คิวลิสนั้นก็สามารถทำในสิ่งที่เหลือเชื่อที่ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำได้พวกเขาเลยโน้มน้าวให้คนเชื่อว่าเฮอร์คิวลิสนั้นเป็นบุตรแห่งซุสมันก็ทำให้ศัตรูเสียขวัญเขานั้นก็เป็นคนที่กล้าหาญมากและรักลูกเมียของมากๆอีกด้วยล่ะครับว่าแล้วไอโอลอสก็ออกโรงโม้อีกครั้งล่ะครับว่าชุดเกราะของพี่เฮอร์คิวลิสมันสุดยอดมาแค่ไหนแต่พี่แม่ทัพมันก็ไม่เชื่อครับแถมมาดูถูกต่างๆนานาว่าเสื้อเกราะนี้มันจะดีสักแค่ไหนกันเชียวว่าแล้วไทเดียสก็ฟันมันเข้าให้เลยจนเขานั้นหน้าแหกและแยกทางไปเลยล่ะครับหลังจากวันนั้นทีมงานของเฮอร์คิวลิสก็ได้ฝึกทหารของเทสกันอย่างจริงจังฝึกการต่อสู้ฝึกการใช้ดาบการใช้ธนูและการใช้เกราะอ้าวสุดยอดและพวกทหารก็ได้มาตั้งโล่กำแพงกันและพี่ไทเดียสก็พุ่งชนเข้าไปเลยไว้ง่ายลังเลยไหมล่ะไทเดียสได้ถึงกับยิ้มกันเลยทีเดียวเชียวว่าแล้วกองทัพเทสก็ได้ออกเดินทางทันทีและพวกเขาก็ได้มาหยุดอยู่กลางหุบเขาแห่งหนึ่งและแล้วพี่แกก็ได้เห็นมนุษย์ครึ่งม้าเซนทอร์โผล่มาไว้ มันมีจริงเหรอวะเนี่ยว่าแล้วพวกมันก็ได้เป่าแตรและกองทัพของรีซัสก็ได้โผล่มากันเต็มเลยแต่ที่จริงแล้วพวกมันไม่ใช่เซนทอร์หรอกครับมันก็คือคนขี่ม้านี่แหละและทั้งสองฝั่งก็ได้เผชิญหน้ากันรีซัสก็ได้ขู่เคอร์ติสเลยว่าตอนนี้เรามีกำลังทหารมากกว่ายอมแพ้ซะเถอะอีดากแต่เคอร์ติสก็จะยอมง่ายๆได้ยังไงล่ะครับพี่น้องครับและพวกของรีซัสก็ได้กลับไปที่กองทัพของตัวเองฝั่งของเฮอร์คิวลิสก็ได้พูดกับพวกทหารและได้ปลุกพลังหำน้อยของทหารทุกๆคนจนคึกเต็มที่และไอรีซัสก็ได้สั่งกองทัพของพวกมันบุกมาทันทีโอ้โหเยอะชิบหายเลยมึงแต่แล้วพระเอกก็ได้สั่งให้รถม้าออกโรงแล้วเว้ยทีมงานธนูก็ยิงพวกมันไม่ยั้งและทั้งสองฝ่ายก็ปะทะกันอย่างเมามันว่าแล้วไอรีซัสก็ได้สั่งยิงธนูไฟมาทุกคนก็คุ้มกันตัวเองกันหมดยกเว้นพี่เอฟิราสที่อาแขนรับพวกธนูนั้นไว้เลยเว้ยแต่พี่แกก็ยังไม่ถึงเวลาตายล่ะครับเอาเฮ้ยรอดเฉยเลยกูกองทัพของเคอร์ติสก็สู้กับพวกมันเต็มที่จนทหารของรีซัสนั้นหนีขี้หดตดหายเลยไอรีซัสก็ได้พุ่งมาหาพระเอกแต่เฮอร์คิวลิสก็ได้จับมันทุ่มทั้งม้าทั้งคนเลยละเว้ยจนทำให้รีซัสนั้นพ่ายแพ้ไปและหลังจากสงครามนั้นทุกคนก็ได้กลับมาที่เมืองเทรสด้วยการเฉลิมฉลองชัยชนะและไอรีซัสก็โดนจับมาเป็นเชลยมันก็โดนอัดไม่ยั้งเลยล่ะครับและพระเอกของเราก็ได้มาช่วยเขาเอาไว้และก่อนที่เขาจะไปรีซัสก็ได้พูดกับพระเอกว่าเฮอร์คิวลิสนั้นล่าอาณานิคมให้กับทรราชเหรอและเขาก็ไม่เคยเผาหมู่บ้านด้วยแถมเขาก็ได้บอกต่อด้วยว่าถ้าเคอร์ติสเป็นที่รักจริงทำไมเขาถึงจ้างทหารรับจ้างมาทำงานสกปรกให้ล่ะมันก็ทำให้พระเอกของเราเริ่มคิดมากเลยล่ะครับในงานเลี้ยงฉลองของเคอร์ติสรีซัสก็โดนจับขึงไว้ที่นี่ด้วยและเคอร์ติสก็ได้เป็นราชาและได้ปกครองเทสทั้งแผ่นดินไว้แต่เพียงผู้เดียวครับแต่รีซัสก็ได้บอกกับทุกๆคนว่าเทสนั้นไม่ใช่กษัตริย์หรือเทพแต่เทสคือประชาชนทั้งหมดนะเว้ยในตอนนั้นพระเอกก็นั่งคิดอยู่ล่ะครับออเทลิคัสก็ได้เตือนพระเอกว่าแกอย่าทำอะไรโง่ๆล่ะว่าแล้วพระเอกของเราก็ไปหาเออร์จิเนียเลยเพื่อที่จะถามความจริงกับนางและได้รู้ว่าที่จริงแล้วเคอร์ติสมันเป็นคนเริ่มสงครามและที่เออร์จิเนียยอมทำตามมันก็เพราะว่าเคอร์ติสได้เอาลูกของเธอไว้เป็นตัวประกันและที่จริงแล้วสามีของเธอก็คือกษัตริย์แต่เคอร์ติสก็ได้วางยาเขาและชิงบัลลังก์ไปส่วนรีซัสนั้นก็เป็นคนต่อสู้สงครามกลางเมืองและเอเรียสนี่แหละคือราชทายาทตัวจริงเธอนั้นก็อยากให้พระเอกพาเอเรียสหนีไปกับเขาด้วยแต่แล้วไอ้หน้าหนวดก็ได้มาเรียกพระเอกไปเข้าพบราชาเมื่อพระเอกมาพบกับเคอร์ติสพี่แกก็ได้ถามมันเลยว่านี่แกหักหลังข้าเหรอแต่มันก็ไม่สนใจอะไรล่ะครับเขาคิดว่าพระเอกนั้นเป็นเพียงแค่นักฆ่ากระจอกกระจอกไม่มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินนายจ้างและมันก็ได้บอกพระเอกด้วยว่ามันนั้นต้องการสร้างจักรวรรดิของมันขึ้นมาเองโดยมีทหารที่พระเอกฝึกฝนให้และมันก็ชวนเฮอร์คิวลิสมานำกองทัพให้กับมันแต่พระเอกของเราก็ไม่เอาเลยสิและทีมงานของเฮอร์คิวลิสก็ได้ทองตามที่ตกลงเอาไว้และทุกๆคนก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วล่ะแต่พระเอกนั้นก็ทนดูการกระทำของเคอร์ติสไม่ได้พี่แกต้องการแก้ไขในสิ่งที่เขาทำพลาดไปพระเอกก็ได้บอกกับทีมงานของเขาว่าใครจะไปก็ได้นะเดียนไม่ว่าหรอกแต่ทุกๆคนก็จะเคียงข้างสู้กับพระเอกและจะไม่เอาทองของพวกมันด้วยและเอเฟียนอัสก็ได้บอกกับทุกคนว่าคืนนี้หอกเพลิงจะพุ่งมาตัดขั้วหัวใจเขาและเขาก็จะตายหาไป มันก็ทำให้ออโทนิคัสวิบอย่างแรงเลยเขาก็ได้เอาทองและได้เดินทางจากไปเพียงคนเดียวครับทีมงานของพระเอกก็ได้บุกไปหาเคอร์ติสแต่พวกมันก็รู้ตัวแล้วเว้ยแม่งมากันเต็มเลยพวกมันนั้นก็ได้จับเอเรียสเป็นตัวประกันจนทำให้พระเอกและทีมงานต้องยอมมันเลยล่ะครับมันก็อ่านพระเอกสลบไปเลยและเมื่อพระเอกรู้สึกตัวพี่แก่นั้นก็โดนจับขึงเอาไว้อยู่และเขาก็ได้เห็นหมาสามหัวอีกครั้งแล้วล่ะแต่ที่จริงแล้วมันก็คือหมาป่าสามตัวละครับและไอ้กษัตริย์ยูริเทียสมันก็โผล่มาซึ่งมันกับเคอร์ติสก็ได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะปกครองกรีกทั้งหมดครับและพี่แกก็จำได้แล้วล่ะว่าหมาป่าพวกนี้อยู่ที่นั่นในคืนที่ลูกเมียของพระเอกตายและพระเอกก็รู้ตัวแล้วว่าในคืนนั้นมีคนวางยาเขาและแท้ที่จริงแล้วไอ้ยูริเทียสนี่แหละครับเป็นคนสั่งฆ่าลูกเมียของพระเอกมันนั้นแค้นพระเอกมากเพราะว่าผู้คนนับถือเฮอร์คิวลิสมากกว่ามันและมันต้องการให้พระเอกตายหาอีกด้วยว่าแล้วไอ้หน้าส้นตีนเคอร์ติสก็ได้สั่งประหารลูกตัวเองเลยเออร์จิเนียก็ได้โดนพาตัวมาเพื่อที่จะฆ่าเธอและด้วยความโกรธของพระเอกและความปลุกใจของเอฟิราอัสมันก็ทำให้เฮอร์คิวลิสใช้พลังของเขาหลุดจากโซ่ออกมาและพุ่งไปช่วยเออร์จิเนียไว้ทันละไว้แต่แล้วพวกหมาสี่ขาครับก็ได้มารุมพี่แกเลยพระเอกก็ได้สู้กับมันเต็มที่อัดไม่ยั้งฆ่าไม่หยุดจนไอ้พวกหน้าหมาทั้งสามน่ะตายหาไปพระเอกก็ได้พาทุกๆคนแหกคุกออกมาได้ไอ้พวกทหารก็พุ่งมาอัดทุกๆคนอีกและแล้วก็ได้มีคนขว้างหอกมาใส่เอฟิราอัสไว้พี่แกนั้นก็คิดว่าคงถึงเวลาตายแล้วแน่ๆแต่พระเอกของเราก็มาหยุดหอกนั้นไว้ทันครับอ้าวเฮ้ยกูยังไม่ตายเลยเนี่ยพระเอกก็ได้ตามกษัตริย์ยูริเทียสไปมันก็พยายามแก้ตัวครับว่ากูก็โทษนะไอ้น้องบ้ากูไม่ได้ตั้งใจแต่พระเอกของเราก็ฆ่ามันจนตายหาไปเลยทีมงานของพระเอกก็ได้มาช่วยรีซัสและพวกพี่แกก็ออกมาจากที่นั่นได้แต่พวกทหารก็รออยู่กันเต็มเลยละเว้ยแต่พวกมันก็ได้พาตัวเอเรียสมาเป็นตัวประกันด้วยมันนั้นก็กำลังจะฆ่าน้องแกแล้วล่ะแต่อัลเทอริคัสก็กลับมาช่วยทุกๆคนไว้เว้ยและทั้งสองฝั่งก็ปะทะกันอีกครั้งเอเรียสก็วิ่งหนีพวกมันอย่างเร็วพี่ไทเดียสก็ได้เอาตัวเองไปขวางธนูแทนน้องแกเอาไว้จนพี่แกนั้นโดนยิงเลยและแล้วเขาก็ได้เสียสละตัวเองพุ่งไปจัดการพวกมันจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยล่ะครับพวกทหารก็ได้พุ่งมาฆ่าพวกพระเอกแต่พวกเขาก็ได้ใช้ไฟกันพวกทหารเอาไว้และก่อนที่ไทเดียสจะสิ้นใจไปเขาก็ได้พูดชื่อของเฮอร์คิวลิสขึ้นมาและพี่แกก็สิ้นใจไปเลยครับไอ้พวกทหารมันก็กำลังจะบุกมาอีกครั้งและด้วยความโมโหของพระเอกเฮอร์คิวลิสได้ใช้พลังอันมหาศาลของเขาผลักรูปปั้นยักษ์ของเฮราใส่มันจนพวกมันวิ่งหนีกันอุตลุดวุ่นวายเลยและไอ้เคอร์ติสก็โดนหัวของเฮราชนจนมันตกเหวตายห่าตายโหงไปเลยล่ะครับสมน้ำหน้าแล้วมึงเอ้ยและหลังจากที่ทุกอย่างสงบเฮอร์คิวลิสก็ได้มายืนกล้ามใหญ่หำตุงให้กับทุกๆคนดูพวกทหารก็ยอมรับในตัวของเฮอร์คิวลิสและก็ได้คุกเข่าให้กับพระเอกเลยเว้ยพวกทีมงานของพระเอกก็ได้มายืนเทพแท้อย่างเฟี้ยวเงาะและเรื่องราวของเฮอร์คิวลิสบุรุษพลังเทพแม่ขิงๆที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเฮอร์คิวลิสนะครับ เรื่องนี้ก็เดอะร็อก ดเวย์นจอห์นสันเป็นพระเอกนะครับ พี่แกใส่วิกผมยาวนี้ไม่ค่อยคุ้นกันเลยนะครับ ปกติเห็นแต่หัวล้านนะเนาะ ก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สนุกและก็มีความมันมากเลยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยล่ะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้DZee Movieก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ ไปละจุ๊บๆ